สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นรถ Mitsubishi แอล สองร้อย นะครับ อาการก็คือเวลาเราจอดละไว้หนึ่งคืน ลุกมาเมื่อเช้าสตาร์ทบ่ติดนะครับ ต้องได้พ่วงนะครับ พอพ่วงเสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งวันนะครับ แต่พอเอามาจอดทิ้งไว้หนึ่งคืน ลุกมาเมื่อเช้าแบตอ่อนนะครับ ตอนแรกที่สงสัยก็คืออาจจะเป็นหม้อมาดูจากหม้อแบตแล้วนะครับ ก็ยังบ่ถึงสองปีนะครับ ยังค้างถึงเดือนนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ได้หนึ่งปี เกือบเกือบสองปีนะครับ ก็เลยสงสัยว่าจะเป็นตาหม้อก็ว่าจะเป็นตาไฟรั่วนะครับ ก็เลยจะมาทำการเช็คไฟรั่วก่อนนะครับ ที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีไฟรั่วแต่แล้วเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปก็จะมาหายนะครับ ถึงแม้เปลี่ยนแบตลูกใหม่ไปอาการก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้วิธีเช็คไฟรั่วคือผมจะใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับ จะปรับตัวนี้ไปที่ย่านวัดแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เสียบที่ตัวแอมป์นะครับ วิธีการวัดก็คือนะครับ เราจะเอาสายลบนี่นะครับ เสียบไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ แล้วเอาสายบวกจิ้มที่ขั้วนี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆยกขั้วแบตออกนะครับ แล้วก็อ่านค่าที่มิเตอร์นะครับ ตอนนี้อ่านได้ สามจุดหนึ่งแปด นะครับ เอากำนะ สามจุดหนึ่งแปด นะครับ แต่ที่ผมสงสัยตัวนี้ที่หัวนะครับ ผมสงสัยที่ว่าจะเป็นที่ไดชาร์จนะครับ เพราะคันนี้เป็นรถเก่านะครับ ไดชาร์จ เอ้ย เครื่องเสียงได้ถอดออกมาหมดแล้วนะครับ มันมีเครื่องเสียงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะทำการถอดสายที่เข้าไดชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ ถอดออกนะครับ แล้วก็จะเอามาวัดค่าดูนะครับ ถ้าแสดงค่าลดลงก็แสดงว่ารั่วที่ไดชาร์จนะครับ อาจจะเป็นที่แผงไดโอดนะครับ ตอนนี้ได้ถอดปลั๊กที่เข้าไดชาร์จออกหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดค่ากันนะครับตอนนี้ค่าเหลือ ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์เก้า นะครับ ลองดูกันนะครับ ครับ อันนี้เป็นค่าปกติที่ไฟหมอหัวนะครับ อันกรณีนี้ก็แสดงว่ามันรั่วที่ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จมีปัญหา คันนี้จะต้องถอดไดชาร์จซ่อมนะครับ เป็นการตรวจเช็คไฟรั่วเบื้องต้นนะครับ ดีกว่าอยู่ๆที่เราจะไปเปลี่ยนหม้อเลย จะทำให้เราเสียตังค์ทั้งค่าหม้อแบตใหม่ แล้วก็ค่าซ่อมไดชาร์จนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจให้ผมเพื่อในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ